ครับสวัสดีครับไม่ได้ลงคลิปสนานเลยครับ วันนี้นะครับมา ถ่ายทำคลิปที่ สั้นๆนะครับ ที่ผมฟักไข่ไรแดงไว้นะครับ ตอนนี้ไรแดงก็แตกตัวเห็นตัวชัดเจนแล้วนะครับ ผมฟักไข่ไว้ตั้งแต่วันที่ 28 กุมภานะครับ เวลา 5 โมงเย็นนะครับ วันนี้ วันที่ 3 ตอนเช้านะครับ ก็นับถ้านับวันนะครับ1 2ก็คือ 2 วันกับอีก 1 คืนนะครับ2 วันกับอีก 1 คืนนะครับ จะเห็นว่าเราเห็นตัวไรแดงชัดเจนแล้วนะครับ จริงๆเขาเริ่มฟักตัวตั้งแต่ 24-30 ชั่วโมงแล้วนะครับ เขาจะทยอยฟักนะครับ แต่ บางครั้งเราส่องเรามองไม่เห็นนะครับ เพราะเขาตัวเล็กมากนะครับ ตัวเล็กจริงๆนะครับ จนกว่าเขาจะเริ่มกินอาหารนะครับ พอเริ่มกินอาหารก็จะ มองเห็นตัวชัดเจนนะครับ มือใหม่นะครับที่ ฟักไข่นะครับ อย่าใจร้อนอย่าไปเททิ้งนะครับ เราส่องไม่เห็นนะครับ คือเขาฟักแล้วตั้งแต่ 24-30 ชั่วโมง แต่เราส่องไม่เห็นครับ มองไม่เห็นครับ มองไม่เห็นนะครับ นี่เขาเริ่มกินอาหารแล้วนะครับ อาหารปั้นก้อนนะครับ ที่ให้ลงไปนะครับ เขาเริ่มกินอาหารแล้วนะครับ ส่วน ที่เห็นลอยอยู่ข้างบนน่ะไม่ใช่ไข่ที่ไม่ฟักนะครับ ถ้า 2 วัน 3 วันแล้วนี่คือเขาฟักหมดแล้วนะครับ แต่ที่เห็นลอยอยู่ข้างบนน่ะ เป็นแค่เปลือกนะครับ แค่เปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ ของไรแดงนะครับ ก็ปล่อยไว้เลยนะครับ ไม่ต้องตักทิ้งนะครับ เขาจะทยอยฟักจนหมดแล้ว ก็จะเหลือ เปลือกให้เห็นอย่างนี้นะครับ ก็ปล่อยไว้เลยนะครับ ไม่ต้องตักทิ้งนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ ย่อยสลายไปเองนะครับ ส่วนไรแดงก็จะกินอาหาร แล้วก็จะโตแตกตัวนะครับพอหลังจาก 2 วันไปแล้วนะครับ <coughs> เขาก็จะโตเร็วนะครับ แล้วก็ แตกตัวทุกๆ 2 วันนะครับ สำหรับอาหารนะครับก็เหลืออยู่ 3 ก้อนนะครับ เหลืออยู่ 3 ก้อน ผมจะ ให้หมดทั้ง 4 ก้อนนะครับ ทยอยให้นะครับ หลังจาก ก้อนที่ 1 หมดก็จะให้ก้อนที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ จนหมดนะครับ ครบทุก 4 ก้อนนะครับ มาดูว่าไรแดงจะ แตกตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนไข่นะครับ ไข่ไรแดงชุดนี้นะครับ ก็จะเป็น เศษไข่ที่ผมร่อน นะครับร่อนแล้วก็เป็นเศษๆมันนะครับ เก็บไว้นะครับ หลังจากร่อนส่งให้ลูกค้านะครับ เศษๆก็เก็บไว้นะครับ ก็เลยนำมา ฟักให้ดูนะครับ อันนี้เก็บมาหลายเดือนแล้วนะครับ เป็นเศษไข่ที่รวบรวมไว้นะครับ ก็มา ทำคลิปสั้นๆให้ดูนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ฟักเขายังโอเคไหมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ฟัก แตกตัวดีนะครับ ถือว่าเปอร์เซ็นต์ฟักสูงนะครับ แค่เราเก็บไม่ให้โดนความชื้นนะครับ กับคลิปสั้นๆนะครับ มาถ่ายทำให้ดูนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ให้มือใหม่ดูนะครับ ท่านที่ฟักไข่ ครั้งแรกนะครับ ฟักไข่ไรแดงครั้งแรกอย่าใจร้อนนะครับ คือบางครั้ง 24 ถึง 30 ชั่วโมงน่ะเขาฟักแล้ว แต่เรายังมองไม่เห็นตัวนะครับ ต้องรอสักพักนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ เทไข่ลงไปแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเลย ไม่ต้องไปขยับเขยื้อนเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะฟักเป็นตัวนะครับ แล้วก็กินอาหาร แล้วก็จะ ตัวโตให้เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเองนะครับ ตอนนี้มองเห็นได้ชัดเจนแล้วนะครับ เขาก็จะ แตกตัวเร็วแล้วนะครับ คลิปนี้ คงมาเล่าสู่กันฟังแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายทำต่อเนื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวถ้า มีเวลาผมก็จะถ่ายทำ อาหารก้อนที่2ที่3ที่4จนเขากินหมดนะครับ แล้วก็จะมา ลงนะครับ มาลง ต่อเนื่องให้ดูนะครับ ต้อง บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเผื่อมีเวลาต่อเนื่องนะครับ ก็จะทำคลิปออกมา ให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาให้ดู มาอธิบายนะครับ การฟักตัวของไรแดงนะครับอย่าใจร้อนนะครับ เราส่องไม่เห็นแน่นอนครับ อย่างผม ฟักบ่อยๆนะครับทำบ่อยๆ ผมก็ยังส่องมองไม่เห็นเลยนะครับ 24-30 ชั่วโมงต้องส่องนิ่งๆจริงๆครับแล้วนิ่งจริงๆถึงจะเห็นนะครับ สำหรับสวนะครับ สูงวัยนะครับ ต้องใส่แว่นนะครับ ถึงจะเห็นนะครับ ใส่แว่นแล้วนิ่งๆจริงๆนะครับ ส่วน เปลือกไรแดงนะครับ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ เปลือกไข่ไรแดงนะครับ ปล่อยไว้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกังวล เดี๋ยวเขาก็จะ ย่อยสลายไปเองนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะทำคลิปต่อเนื่อง ให้ดูนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ